เจ้าเหมียวเหมียว เจ้าเหมียวเหมียว แมวเหมียวเด็กวัดทั้งหลาย ทำอะไรกันอยู่ ไปเดินเล่นกันไหม เดินเล่นไหมครับ ไปเดินเล่นกันไหมครับ เดินเล่นก็มาออกมาเลยครับ หลวงปู่จะพาไปเดินเที่ยวครับ ไปไหมครับ <laughs> แมวเหมียว ไม่ไปเหรอ ไม่ไปก็ไม่เป็นไรครับ นั่งเล่นตรงนี้ก็ได้เนาะ ครับมารวมกลุ่มกันตรงนี้ก็ได้ลูกมานั่งเล่นตรงนี้กันเนี่ย นั่งเล่นตรงนี้กัน นั่งเล่นตรงนี้กันสุขสันต์สบายใจเด็กวัดโป่งชัยครับ อ่านั่งลงหลวงปู่จะ บอกข่าวว่า ตอนนี้มีสมาชิกใหม่เข้ามาอีกสามเหมียวนะ อีกสามเหมียวรุ่นรุ่นเดียวกับเอ่อ รุ่นเดียวกับใคร รุ่นเดียวกับสีนวล ใกล้ๆกันนั่นแหละใกล้ๆกับสีนวลเนาะ สามเหมียว ให้พวกเรา พาน้องๆเล่นด้วยนะ พาน้องน้อยเล่นด้วยนะครับ เข้ามาครับเข้ามาอยู่ใหม่มา ขออยู่ด้วยเนาะมาเป็นเด็กวัด มาบวชเป็นสามเณร <laughs> มาเป็นเด็กวัดเดี๋ยวเป็นสามเณร อยู่วัดโป่งชัย เล่นกับเขาด้วยนะ ให้ข้าวให้น้ำกิน อย่าไปแย่งกันนะลูกนะ ให้น้องกินด้วยนะครับให้น้องกินข้าวด้วยนะ อย่าแย่งกันเนาะ แล้วกลางคืน กลางคืนใครเป็นนักเลงกัดกันทุกวันทุกคืนทุกวัน อย่ากัดกันนะลูก อยู่ด้วยกันอย่ากัดกันนะครับ กลางวันก็มองเห็นหน้ากันอยู่ กลางคืนเห็น หรือว่าที่มาจากที่อื่น เห็นไล่กัดกันทุกคืนทุกคืน ตื่นมาก็ เจ็บกันแหละเนาะถ้ากัดกันจะเจ็บกันนะครับ อยู่ด้วยกันต้องด้วย อยู่ด้วยความรักความสามัคคีห้ามรังแกกัน อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนที่ดี เป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับเมียวเนาะห้ามกวนห้ามกัดห้ามรังแกกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะเหมียวเนาะ ฝากให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกับชีวิตน้องๆเหมียวอยู่วัดโป่งชัย ได้ดูได้ชมกันขอความสุขจงมีแด่ทุกท่าน ที่ให้ความรักความเมตตาส่งอาหารมาให้กับน้องๆเหมียว อาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ